สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวหมี่ไก่ฉีกของพวกเรานะครับหมี่ไก่ฉีกของเราก็จะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ1กล่อง 45 บาท ประกอบไปด้วย ในนี้มีเส้นหมี่ที่ อัดเต็มเหนียวเลยนะครับที่ทุกคนสามารถกินกล่องเดียวอิ่มแล้วก็ไก่ฉีกแล้วก็มี น้ำพริกกากหมูที่เราใส่ให้ด้วยนะครับถ้าทุกท่านต้องการนะครับ ด้วยหมี่ไก่ฉีกของเรานะครับทุกท่านทุกวัยสามารถ รับประทานได้อย่างง่ายนะครับเหมาะสมกับ ผู้ที่ เร่งรีบ มีเวลาเร่งรีบวัยรุ่นวัยทำงานนักเรียนนักศึกษาสามารถทานได้สะดวกสบายมากนะครับ โดยสั่งเราจะได้มีไก่ฉีก1กล่องแล้วก็ ตะเกียบให้นะครับหนึ่งคู่นะครับตะเกียบ1คู่ให้แล้วก็มีผักถ้าผักไม่พอแล้วก็มีผักแถมให้อีกนะครับถ้าทุกท่านต้องการ นะครับ ส่วนกล่องที่ทุกท่านเห็นอาจจะไม่เหมือนในรูปนะครับเพราะว่า กล่องของทางร้านเราหมดนะครับ เราสั่งทำเป็นพิเศษนะครับของ อันนี้ผมไปซื้อมาจากแมคโครนะครับรูปแบบกล่อง ครับ ชิมเลยนะครับหมี่ไก่ฉีกของเรา ไม่ต้องมากมายครับแค่เปิดแกะ ชิมได้เลยครับ อร่อยครับ อร่อยอร่อยถ้าทุกท่านต้องการ รสชาติที่เผ็ดก็สามารถใส่ น้ำพริกกากหมูเพิ่มเข้าไปอีกได้ครับ ครับแล้วก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ